แล้วบุพเพนำชักพาให้ไปพบกับสาวงาม นามว่าดัชนีเป็นสาวงามเกาะเกาะหนึ่ง แล้วด้วยความรักกัน วันหนึ่งดัชนีนำมะพร้าวอ่อนมาปอกให้หม่อมเจ้านิรันดร์รับประทาน
โอ้โห
บังเอิญเหลือเกินมีดบาดโดนนิ้วชี้ดัชนีนี่แปลว่านิ้วชี้นะคะ
ดัชนีคือนิ้วชี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ มีดบาดนิ้วชี้ทำให้หม่อมเจ้านิรันดร์นี้ตกใจแล้วก็ปฐมพยาบาลให้ ก็ชมว่าดัชนีของดัชนีคือนิ้วชี้อะค่ะ สวยงามมากเลย ก็คงจะจำนิ้วชี้นี้ได้ เสร็จแล้วเมื่อมีคำสั่งให้กลับกรุงเทพด่วน หม่อมเจ้านิรันดร์ก็สัญญาว่าจะกลับไปรับดัชนีมาแต่งงานด้วย แต่การไม่เป็นไปดังคิด เพราะว่าหม่อมเจ้านิรันดร์เนี่ยอยู่ในสังคมชั้นสูงก็มาเจอผู้หญิงในระดับเดียวกันก็ลืมนวลนางดัชนีเสียสิ้น
เรียกว่าเจ้าชู้ใช่ไหมคะ
ไม่เชิงเจ้าชู้
ไม่เชิงเหรอ
สังคมเป็นใจ
ลืมนางเอกเราได้อย่างไรนะค่ะ
ก็ทิ้งดัชนี ดัชนีเริ่มมีเด็กน้อยอยู่ในท้องแล้ว แล้วหม่อมเจ้าก็ดูข่าวจากหนังสือพิมพ์เห็นว่าหม่อมเจ้านิรันดร์เนี่ยได้แต่งงานกับผู้หญิงที่ฐานะสมกัน และแล้ววันแต่งงานนั่นเอง เมื่อเจ้าบ่าวเจ้าสาวแกะของขวัญทีละชิ้นทีละชิ้น
เกิดอะไรขึ้นคะ
ก็มาพบกล่องกล่องหนึ่งค่ะ
โอ้
เป็นโหลแก้วเปิดดูเห็นนิ้วชี้ดองมาในขวดโหล
ค่ะ ค่ะ โอ้
ซึ่งเป็นนิ้วที่จำได้แน่นอน
ยน่าเศร้ามาก
เพราะเคยทำแผลให้
ค่ะ
เลยเป็นที่มาของดัชนีนาง
แต่ตอนนี้นิ้วนางเอกยังอยู่นะคะโอเคค่ะอย่าเพิ่งตัดนะคะ
ไม่ แต่หม่อมเจ้านิรันดร์ก็ไม่ได้ชั่วร้าย
ค่ะ
ก็เลยรีบไปตามหาดัชนี
อ๋อยังตาม
แต่อนิจจาทราบว่าพายุถล่มเกาะนั้น ตามหาดัชนีไม่พบค่ะ
อ๋อ ค่ะเป็นเรื่องเศร้าจริงๆค่ะพี่แต่ นั่นคือเรื่องนะคะและณบัดนี้เป็นยังไงคะพี่ติ๋งพร้อมไหมคะ
ค่ะขอเชิญทุกท่าน
ค่ะ
ชมละครเรื่องสุดท้ายที่น่ารักมากนะคะของเราคือเรื่องดัชนีนางค่ะ
ค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
Test
ค่ะ
ทะเลงามยามดึกดื่น เมื่อคืนมุงหลับ แสงจันทร์จับ เจิดนภาเวหา ต้อง
ต้องเอาลง
เรือ
อาหารต้องเอาลงมานี่ครับ
น้อย เคลื่อนคล้อยใต้แสงดาว อ่างน้ำเต้า องเพชร เกต นาที ดูสิดู ใคร สอนให้นอนหนุนตัก สุขสน นัก ไม่กลัวน้องจะมองเสีย ตัก หนักจิต ดัชนี หากมาวี อรุโนไทย ไม่กลับคืน
ดัชนีที่รักของพี่
จ๋า
มีคำสั่งให้พี่นำเรืออรุโณทัยกับกองทัพไปก่อน เป็นโอกาสอันดีที่พี่จะนำความรักของเราไปหารือกับผู้ใหญ่ แล้วกลับมาสู่ขอน้องเพื่อไปแต่งงาน พี่สัญญาว่าพี่จะรีบกลับมาหาน้อง
พี่ไปนานไหมจ๊ะ
ไม่นานจ้ะ
น้องรักพี่ น้องจะรอพี่กลับมารับน้องพี่อย่าลืมคำสัญญานะจ๊ะ ยามคืนเดือนหงายเช่นคืนนี้ขอให้พี่จำภาพที่เราเดินเล่นริมหาดทรายด้วยกัน พี่อย่าลืมน้องนะจ๊ะพี่จ๋า
พี่ไม่ลืมจ้ะ
แสงจันทร์นวลผ่อง เมื่ออยู่กับคู่ประคองเธอกอดตะคองให้พ้องใจ
แสงจันทร์เฉิดฉัน แต่นวลน้องที่นวลกว่านั้น
ปากคำนะช่างรำพัน เปรียบเทียบน้องเทียมดวงจันทร์
ใช่แสงรำพันเสกสรรดอกไม้
ชื่นชวนใจ หอมเอ่ยบุพา
แก้มจวนเล่นทองยิ่งกว่า
อุ๊ยหน้าหยิกขาช่างมาเพ้อได้
เธอรักพี่บ้างไหม
ไม่รักจะมาด้วยทำไม
ที่รักนะรักแค่ไหน
แค่เพียงหัวใจก็ยอมได้
จะอยู่กับพี่ทั้งคืนได้ไหม
จะอยู่ก็ได้เป็นไรขวัญใจ เอ่ย
ใจพี่หลงทิ้งไม่ลง ไม่ครั้นจะอกน้องเอ่ย
โอ้ กาดน้องกาด นี่แหละความงามไม่อยากเลย
แต่พี่หลงเจอชื่นใจ
โอ้ใจ น้องใจ อย่าทิ้งอย่าขว้างอย่าร้างไป
ถึงชู พี่คอยหรือไทยก็พี่ใช้ ใจ หักรักมาลาย
เพียงและเคียงคู่กัน
กันไม่ลืมเลย
พี่เอ๋ยอย่ามีใจ แม้เราเลื่อนเคลื่อนคลายจะกั้นใจ ให้ ตายนะ
ถ้าเธอตายจะกลั้นใจตายตามเธอ
ขอบคุณค่ะ อุ๊ย
ฮัลโหล โอ้เชิญเลยครับใครจะให้กำลังใจกับพระเอกนางเอกเชิญเลยครับผมโอ้โหน่าอิจฉา
ขอบคุณค่ะ
น่าอิจฉาพระเอกจังเลย
คุณค่ะคุณแม่
นางเอกถ้ารู้ว่าจะต้องตัดนิ้วให้พระเอกเมื่อไหร่นะก็คงไม่หวานขนาดนี้หรอก
คุณครู
วันนี้ ทั้งนางเอกและพระเอกสวยงามนะครับแล้วก็หล่อนะครับผม
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณครู
ครับ ขอบคุณนะครับพระเอกนางเอกทั้งสอง